อันโตข้า คือฤาษี ได้มา ปฏิบัติธรรมอยู่ป่าแห่งนี้ ได้หลายป่าลาปีพอสมควร กิจวัตรประจำวันตื่นมาบ่มีเวียกมีงานหยังดอกพอออกเอ้ย ตื่นมากับปัดกวาดเช็ดถูเออเล็กๆน้อยๆแล้วก็ท่องจำบทสวดภาวนา ต่างๆเออ เบอร์นี้เป็นจะไดน้อเป็นสิ่งแปลกๆหรือสิมีอะไรมีว่าถ่วงมาตื่นอยู่บ่ สิดังถ่าภาวนาอยู่นี่สักก่อน
ฝ่าวยางฝ่าวยางล่ะเอ้ยจะเมียนถูกเมียนยาก แม่กะไล่หนีออกจากบ้านจากช่องโอ้ย
ฝ่าอย่างลาฝ่าอย่าง
เอายางออกมาหอดนี่แล้ว มันเป็นจังไดขึ้นหน้าตามึงสีบ่ซืนแต่ละดาง
เอ้ยเอ้ย เดินน้ำมาแต่เศร้าด่างบ่ท่านได้กินน้ำกินในเลย
เฮ็ดได้ข่าวหอมากแต่เศร้ากับเมดมึงกินเมดผู้เดียว
พอกินจะได้เนาะมันหิวเนาะ
โอ้ยมามาอาจารย์เอื้อยเห็นต้นไม้ภูมินั่นคือภูมิใหญ่ๆโอ้ย นางท่าเอื้อยอยู่นี่ละเดี๋ยวเอื้อยสิเขาไปซองมึงว่ามีบักไม้หมากไหลบ่เด้อ
มาบัดนี้ดังคำใจกระสันโอนในมโนมันสุดที่เดินทางเมื่อยอีหลีอดหอดเข่าและน้ำเบิดแทงสู่ดอกต่อไป ย่างไปใส่กระบอได้มองไปใส่กระบอได้มันมืดมิดบ่เห็นทางนี้แล้ว เป็นสลัวมัวมิดคิดเห็นคำมันดาว่าโอ ย่างไปเศร้า ใต้ห่มไม้ตาเหลียวมองไปทางใด นั่งก็เดีย ย่างไปเศร้าใต้ห่มไม้ตาเหลียวมองไปทางใดหัวใจเท้ากะหนาว อ่อนเอ้
มึงสิโศกมึงสิเศร้าเฮ็ดหยังล่ะด่างเอ้ย
ยละนะ กะเลยเศร้านอพักผ่อนตอนนี้อิดอ้อยอ่อนลา โอ้ ย ได้เศร้าหอย บอนผมใส่นอละยาย โอ้ โอ้ย โอ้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 ย ละนาง โอ้ยเอ้ยสา ด่างคิดว่าด่างสิบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวกะกูก็สิบ่ไหวคือกันกูหนาว มันหนาวกูบ้านเฮาหุ่นที่นี่
ข้าจะเสแล้ว เขามานั่งไต่ห่มไส้ผักเศร้าเมยเศร้ามีแห้งสักข้าวก็น้อเอื่อยเนาะ
จังสั่นมึงกับน้องมึงกันกับอ้ายกับเบิงกันเอาเด้อเอื่อยสิไปพูนเห็นต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นบ่
เป็นต้นไม้ใหญ่ๆ
กูว่าคือสิมีบักโกหมักว่ากูว่า
นี่บักกูบอกว่า
เออ
ไปเก็บมากินได้เป็นอย่างละเอื้อย
นั่นลาให้กูไปซองเบิงก่อน ถ้ามีอีหยังกูก็สิแล่นก่อนหมู่
ผมเลยยักจ้ะ
หากกูอยู่นี่ล่ะโอ้ยกูให้จะลำบากกังวล
ฝ้าไปฝ้ามาได้ใหญ่เด้อ
จากอีหยังเป็นอีหยังโอ้ย สิเห็นอีหยังบ่เนาะ ด่างเอ้ยถ้าเอื้อยอยู่นานเด้อ ต้นนี้ก็บ่มีดอกเบิ่งทรงแล้วบ่มีอีหยังจักอย่างดอกต้นนี้ก็ได้
ครับเอ้ย
อุ้ย โอ้ย ไม่โตอีหยังดอกด่างเอ้ยอยู่ในห่มโพนี่ด่าง โตไล่ๆแหม
มันตัวอย่างละเอียด
เอา
มึงจะมาเด้อมันสิกัด ให้เอื้อยเบิ่งคักๆก่อน
เอา
โอ
ไม่อ้อก
ยอีหยังล่ะเนาะโตไล่ๆนี่แหม่
อันนี้คือฤาษีตัว
เอา
เออ
ฤาษีนี่เป็นคนอยู่บ่คะหน่อย
บ่บ่เป็นคน
อันเพิ่นเอาหยังเฮ็ดฤาษี
ฤาษีนี่ละ
นี่
เอานับเข้ามายกเข้ามามีอีหยังล่ะไปแต่ใสมาแต่ใสเนาะไม่ออกเนาะ
เอา
ฮะ
โอ้ย จักสิว่าจังใดดอก
อิสา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เพิ่น เพิ่นเอื้อนแต่เฮาแล้วบ่เอื้อย
โอ
ยังยังให้กูสัมภาษณ์เพิ่นก่อน
้
โอ้ยสัมผัส ผมละหิวเข่าวไหมเอื้อย
ว่าบักขี่คานญาติจะไม่ได้กินข้าวน้องสู
ว่ามาเบิ้ง ไปจะไหนมาจากไหน
โอ้ยจะให้พวกข้าเว่าจังใดเนาะบ่เคยเว้ากับฤาษีแหม
บ่ต้องเบ้า ข้าหู้ ข้าเห็นทุกเรื่องแล้ว
เออเห็นเหมือดตี
หู้แล้ว
เห็น
ความเป็นไปเป็นมา ทั้งอดีตและอนาคตของเจ้า
โอ้ยปู่เอ้ยผู้ขาถึงแม่ไล่ออกจากเฮือนจากซ่าน
เออ
มากับน้องสองคน
ไปเอินน้องจะมาไป
ดังเข้ามาแต่แม่ลามาหาปู
เอินมาหาปูบ้าง
ว่าไอ้ปะ
ปูเจ้าหนาวบ่
หลวงตาเพิ่นเอิ้นละตัวเฮาสิได้กินข้าวได้แท้ไอ้
อ่ะ
นั่นล่ะปูน้องผู้ขา
โอ
ดังคำไหว้กับปู
เออความสุขของพี่แกเจ้าเด้อลูกเด้อ เออพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงรักษา เดี๋ยวเบิ่งให้พ่อเบิ่งหน้าจะชัดเบิ่งก็ลูก
กระเบิงสัตว์ต้นละปู
อืม
หน้ามันด่างตัวปู
บุคคลคนนี้หน้าคนพ่ายภาคหน้า สิบ่เป็นคนธรรมดาเลยนี่
แน่มันสิหอได้ติปู
บ่แม่นจังสั้นลูก
แน่บ่เป็นคนธรรมดาสิเป็นคนจังไหนสั
สิได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตไปพุ่นเด้
ป้า มันสิว่าทับผู้ขาบ่เป็นเจ้าใหญ่ในโตเมีย
เท่าที่พ่อเบิ่งแล้วเอาไล่มือมาเบิ่งเบิ่งลูก ขอเบิ่งมือเนี่ย
ตัวเนาะ
มือเย็นบ่ปู
อันนี้แหละ ปูเบิ่งไว้บ่เคยพลาดหรอก
มันสิเป็นจังใด
สิได้เป็นถึงขั้นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นี่เป็นใหญ่เป็นโตพุ่นเด้
ปู ปานนั่นติปู
แม่น
ป้า สิได้เพิงผ้าอาศัยมันติ
พูดแล้วเจ้าสิริกามันมามับพูดแล้ว
ป้า
อดทนเอาลูกจงมีมานะเด้อ
บอกนั่นสิครับ
อยู่ในศีลในธรรม
ปูก่อนสิได้เป็นไงเป็นโตก็ให้มันกินข้าวกินน้ำนะมันหิวข้าว
เออข้าวน้ำท่าปลาจะไปกินที่หลัง
บอก
อันนี้ มามือนี้ได้เห็นกันแล้ว เดี๋ยวปู จะไข่ของวิเศษอย่างหนึ่งกับทำ
บักดางปูสิให้ของวิเศษนั่น
เออ
ข่าวใกล้ๆปูแต่มึงใหญ่เพิ่งกัด
เดี๋ยวปูลงคาถากัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปู ปู ปูโจมอีหยังนั่นน่ะ
จมม่วนใส่ อันนี้สิเป็นยาวิเศษ
ยาวิเศษ
สามารถรักษาได้สารพัดโรค
อืม
ต่อไปอนาคตภายภาคหน้าเจ้าสิได้เป็นหมอยารักษาคนเด้อลูกเด้อ
ผู้ข้าขอบคุณขอบคุณคุณปูหลายๆด้วยครับ
รับของปูไว้ เออเอาไปลูก นั่นละ เสร็จสิ้นแล้วก็พากันไปหากินข้าวกินน้ำพักผ่อนซะเลยลูกเด้อ
ไปเตะปูขาหน่อยบ่หูวันกินได้ดิครับปูพาไปแหม
เออ เดี๋ยวปูสิพาไป
ไปที่ราชสัน
มานำก้นปูมาลูก
ไปไปบักลางลูกบักลาลูก
มาลูกมา
ไปตัว
หากินข้าวกินน้ำ มาอย่างฮ้อน <laughs>
สิพาเพิ่นเตยตัวมาฮอดแล้วก็ได้
โอ้ จะเต้ยแล้วบ่
แมน
แม่นยี่ดอก
เตยแต่นี่ฮอดหกโมงเช้าก็ได้ตัว
แม่นที่ตนผู้สาวถ่าเต้นบอกโดนบางน้าบริเต้นจักเทื่อกันยัง
เออ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ฝากทีมงานหมอลำขวัญใจเพชรอุบลไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ลำเลืองเท่าดังคำนะครับบ่ท่านจบหรอกต่อที่เต้ยพี่น้องฟังจนสอดแจ้งพลวันนี้ยาวอย่างเดียว
ครับผม
นะครับ เออ
เหลือเวลาบ่หลายเหลืออยู่สามชั่วโมงจะพี่น้องบ่ได้เต้นนะ
เอาคือ ขึ้นมาเบิดเด้อบ้านนี้ทีมงานเฮา
อ่าเชิญทีมงานทุกคนเลยนะครับ
ครับผม นะครับฝากหมอลำนะครับน้องไม้จากเมืองอุบลไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะ นะครับทีมงานหมอลำขวัญใจเพชรอุบลครับจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับสืบสานตำนานหมอลำทำนองอุบล นะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันเด้อนะครับมีการมีงาน
เอื้อนในเอื้อนสานะครับทีมงานลูกหลานขวัญใจเพชรอุบลนะครับเมื่อนี้ขอบคุญขอบคุณพี่น้องขอบคุณทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณผู้รักษาการรักษางานขอบคุณทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้ติดต่อได้หาว่าจ้างทีมงานหมอลำขวัญใจเพชรอุบลนะครับมาเสพสองฉลองงานในค่ำคืนเมื่อนี้อ่ะอาจารย์เท่าแค้นลองนะครับล่ำล่าพี่น้องจังบาท
ครับ ครับ
ล่ำล่ำแล้วกับเขารถมาส่งหมอลำไปด้วยหิวนอน <laughs> ส่งอยู่อุบลบ่ไกลหรอก
ละอวสานหยุดยั้งขอเอวางไว้นี่ก่อน ลำเบิดขึ้นจนว่าคน ตะเว้นแจ้งไก่หงมา ขี้บัวไส้อาจารย์
ลำลองลำลา
ลอง
พี่น้องสกอนเดอร์มานี่
ไส้ โอ้ย โอ้ยละน้อ ละอวสานหยุดยั้งขอเอวางไว้นี่ก่อน ลำเบิดขึ้นจนว่าคนตะเว้นแจ้งไก่หงมา แสงอรุณเบิกฟ้าบุรพาแจ้งสอง โลกลานหมอลำขวัญใจเพชรอุบลศิลาเด้อพี่น้องลุงป้ากูสุคุณ ลาพ่อตู่แม่สนเท่าแก่คุณสาร ผู้มาฟัง ลำลันอยู่ดีเด้อเจ้า อันความเจ็บความไข้ ให้หนีกาย ให้สดชื่น ได้บายเงินแสน เงินหมื่น ให้เจริญนอน ลวงโลน อย่าจนทอน เอียแม่สาย โอ้ยเดนอโอ้ยโอ้ยศิลา แล้ว เต้ยล่าพี่ล่าน้องนะครับภาพพี่น้องฟ้อนยาวๆอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มครับอาจารย์เอา